พรีเมียมหรูขึ้นมาเลยนะครับอย่างที่บอกฮะโครงสร้างหลังนี้ก็หรูแล้วนะครับ
อ่า
สร้างถูกหลักวิศวกรรม สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับบูมเอ๋รีวิวบ้านทาง Facebook YouTube TikTok ใครกำลังมองหาช่างสร้างบ้านพรีเมียมงานดีมีคุณภาพ วันนี้นะครับน้องบูมอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะฮะผลงานการก่อสร้างของช่างหมูหวานสวยๆแบบนี้คุณผู้ชม 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ1ห้องนั่งเล่น 1 ห้องครัว พร้อมกับมีโซนห้องพระโซนแต่งตัวระเบียงหน้าบ้านถึง 2 ที่ พร้อมโรงจอดรถราคาต่อเข็มจบที่เท่าไหร่ครับเสี่ย
4,250,000 บาทครับ
ใครสนใจอยากสร้างบ้านพรีเมียมงานดีมีคุณภาพไม่ทิ้งงานบูมเอ๋รีวิวบ้านแนะนำขอเบอร์หน่อยครับเสี่ยหมู
066ครับ128ครับ9595ครับผม
มาฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเริ่มพาเดินกันเลยนะครับในราคานี้พี่หมูจะได้เป็นสแตมป์คอนกรีตพร้อมกับโรงจอดรถแบบนี้เลยใช่ไหมครับพี่
ครับผม ครับ ใช่ครับเป็นพื้นพิมพ์ลายหมดเลยครับ
โอ้โหแล้วส่วนผนังนะครับเป็น signature ของหลังนี้เลยผนังให้เป็นอะไรครับพี่
ผนังเป็นงาน skim coat เป็นอิฐแดงทั้งหมดครับผม
อิฐแดงทั้งหมดนะครับแต่หลังนี้เป็นนวัตกรรมใหม่เป็นอิฐ
คิวบิกครับผม
นี่ฮะคุณผู้ชมใครกำลังมองหาอิฐ cubic นะครับผมบอกเลยนะฮะคุ้มค่ามากทางด้านนี้นะครับเป็นระเบียงเล็กๆเดินขึ้นมานะครับบันไดหนึ่งขั้น
ใช่ครับ ครับผม
ตรงนี้เป็นประตูอะไรครับพี่
อันนี้เป็นประตูบานสั่งพิเศษนะครับยี่ห้อทอเทมครับผม
โอ้โหคุณผู้ชมดูการดีไซน์ไม่ว่าจะเป็นไฟกริ่งด้านหน้าสวยไหมครับการตัดนะครับด้านโค้งนะครับของระเบียงดีไซน์ออกมาดีมาก
ครับผม ครับผม
นะครับราคานี้จริงเหรอพี่
จริงครับจริงครับผม
โอ้โหคุณผู้ชมคุ้มค่าขออนุญาตเปิด
ครับดูข้างในได้เลยครับ
นะครับเปิดออกมาปุ๊บช่างหมูนำไปเลยฮะ
ได้ครับได้ครับเข้ามาเลยครับผม
นะครับเข้ามาคุณผู้ชมว้าวมากนะครับเป็นห้องนั่งเล่น
ครับ
ราคานี้คือได้ทั้งหมดแบบนี้ได้งานบิวด้วย
ใช่ครับงานเฟอร์นิเจอร์เลยครับ
แล้วไฟ chandelier สวยๆแบบนี้พี่
แบบนี้เลยครับใช่ครับ
ได้แบบนี้เลยคุณผู้ชมดูดิสวยมากอะราคาเท่าไหร่นะฮะ
ใช่ครับ 4,250,000 บาทครับ
ราคานี้รวมเข็มไหมฮะ
ราคานี้รวมเข็มเจาะนะครับผม
โอ้โหคุณผู้ชมที่นี่เจาะลึกลงไปกี่เมตรครับพี่หมู
ที่กรุงเทพนี่เราได้ประมาณ20 เมตรนะครับ
โอ้โหหลังจากนั้นคุณผู้ชมขออนุญาตพาชมโซนนี้เป็นห้องอะไรครับพี่
อันนี้เป็นห้องครัวครับผม
คุณผู้ชมเข้ามาโอ้โห อลังการงานสร้างอีกแล้วนะครับตรงนี้มีประตูด้วยแล้วก็มีหน้าต่าง
ใช่ครับ
อย่าบอกว่าได้ทั้งหมดแบบนี้
เฟอร์นิเจอร์ built-in ตามภาพเลยครับ
ตามบิวตามภาพสวยๆแต่งานกระเบื้องตรงนี้เป็นกระเบื้องอะไรครับ
ใช่ครับ อันนี้เป็นกระเบื้อง porcelain ครับอันนี้เป็นกระเบื้องที่มีผิวหยาบหน่อยนึงครับ
โอ้โห นี่คุณผู้ชมสวยมากหลังจากนั้นนะฮะมาครับเรามาดูกันต่อตรงนี้ประตูสูงมากนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ดีไซน์ใครเป็นคนออกครับพี่หมู
อันนี้ก็ลูกค้าออกแบบมานะครับผม
หลังจากนั้นคุณผู้ชมเข้ามาด้านล่างจะมีห้องนอนกี่ห้องพี่
เป็น1ห้องนอนครับแล้วก็เป็น2ห้องน้ำห้องอาบน้ำครับผมครับผม
โอ้โห โซนนี้คือเราสามารถเอาไว้ทำอะไรได้อเนกประสงค์เนี่ย
อันนี้เป็นมุมแต่งตัวนะครับมุมแต่งตัวนะครับลูกค้าอาจจะ built-in ในอนาคตอีกครับผม
นี่คุณผู้ชมแล้วที่นี่ไม่เหมือนใครใครจะอาบน้ำก็เข้าห้องไหนพี่
ครับผม ครับ เชิญห้องนี้ครับผม
แล้วใครจะปลดทุกข์อะพี่
เข้าห้องนู้นครับผม
โอ้โหคุณผู้ชมนี่
แยกเป็นสัดส่วนชัดเจนครับ
ประตูผมชอบนะครับเขามีซับวงกบ
ครับ ใช่ครับ
สวยมากใครเป็นคนดีไซน์พี่หมู
ทางเราดูแลให้ลูกค้าทั้งหมดครับ
โอ้โห คุณผู้ชมเข้ามา
ครับ
ห้องน้ำพี่หมูเข้ามาเลยฮะว่า2คนเข้าได้ไหม
อ่าครับ
มีที่วางให้2ชั้น
ใช่ครับผม
นะครับมีฝักบัว
ใช่ครับ
เครื่องทำน้ำอุ่น
ใช่ครับ
ราวแขวนผ้า
ใช่ครับ
อ่างเคาน์เตอร์
ใช่ครับ
กระจกเปิดปิดไฟได้ด้วยคุณผู้ชมนะฮะแต่ยังไม่ได้เปิด
ครับผม
เบเกอร์นะนี่สวยมากหลังจากนั้นห้องต่อมาพี่หมูนะครับสวิตช์ไฟก็สวยดีไซน์ไม่เหมือนใคร
ครับผม ครับ ครับผม
ประตูสวยมาก
ครับผม
อย่างนี้ครับพี่หมูอย่างนี้คือเราคิดตาม
ครับ
BOQ ใช่ไหมพี่บ้านหลังนี้
ใช่ครับลูกค้าก็มีแบบมาครับเราเสนอตาม BOQ ครับผม
พอมาถึงห้องน้ำตรงนี้เขาเรียกว่าห้องปลดทุกข์
ใช่ครับ
นะครับให้เหมือนกันทั้งหมดแต่ไม่มี
ใช่ครับ
rain shower
ไม่มี rain shower ครับห้องนี้ก็เรียกห้องปลดทุกข์อย่างเดียวครับผม
นี่ ห้องปลดทุกข์อย่างเดียวคุณผู้ชมสวยจังหลังจากนั้นพี่หมูพาผมไปชมห้องนอนหน่อยพี่
ใช่ครับ อันนี้เป็นห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับ
เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยครับซับวงกบแบบนี้พี่
อันนี้เป็นบัวครับซับวงกบนะครับใช่เชิญนะครับเชิญเชิญเชิญครับผม
นี่ เข้ามาปุ๊บคุณผู้ชม
นี่ครับผม
ห้องนี้เป็นห้องนอน
ใช่ครับเป็นห้องนอนครับ
แล้วมีอะไรด้วยพี่
มีห้องน้ำในตัวนะครับ
มีห้องน้ำในตัวคุณผู้ชมห้องนอนคือนี่นะอาจจะไซส์ไม่ได้ใหญ่มากใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
สร้างในที่ดินเท่าไหร่พี่หมู
ใช้ดิน50 วานะครับ50 ตารางวาครับ
50 ตารางวาเท่านั้นคุณผู้ชม
ใช่ครับสร้างเต็มพื้นที่เลยนะครับใช่
สร้างได้ถึง4ห้องนอน4ห้องน้ำ
ใช่ครับผม
หลังจากนี้ฮะห้องน้ำในห้องนอนนะครับพี่หมูพารีวิวภายในหน่อยพี่ว่า
ได้ครับมาดูได้เลยครับมาดูได้เลยครับอันนี้ก็จะเป็นโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งนะครับก็จะเป็นหน้า
โซนเปียกให้อะไรบ้าง
rain shower แบบนี้นะครับแล้วก็เป็นที่ เป็นพื้นที่เปียกเปียกแปลงแห้งอย่างนี้นะครับแล้วก็พื้นที่ตกแต่งแบบนี้นะครับใช่ครับนี่ครับห้องน้ำ
แล้วโซนแห้งอ่ะพี่
โซนแห้งก็จะมีพวกชักโครกสุขภัณฑ์นะครับที่วางสบู่ที่วางกระดาษทิชชู่นะครับและอ่างล้างหน้านะครับใช่
โอ้โหคุณผู้ชมดูดิผลงานช่างหมูอิฐก็เป็นอิฐคิวบิกนะครับเย็นนะครับแข็งแรงทนทานแล้วก็ห้องนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งคือตรงนี้เป็นห้องเก็บของคุณผู้ชม
ครับ
ผมชอบนะเขามีไฟด้วยนะฮะนี่ฮะตรงนี้เป็นห้องเก็บของครับคุณผู้ชม
อ่า ครับ นี่เป็นห้องเก็บของใต้บันไดครับผม
โอ้โหสวยมาก
ครับ
หลังจากนั้นพี่หมูรีวิวให้หน่อยทำไมกระเบื้องที่เดินขึ้นไปด้านบนเขาเรียกว่าเป็นกระเบื้องอะไรพี่
ครับผม อันนี้เป็นกระเบื้องสั่งผลิตนะครับเขาเรียกหินเทียมนะครับหินเพาะนะครับอันนี้เป็นงานสั่งผลิตหมดเลยนะครับกระเบื้องจะขายเป็นขั้นละนะครับ2,000 ถึง 3,000 บาทต่อขั้นครับโดยประมาณ
โอ้
ก็คือเป็นงานสั่งผลิตทั้งหมดนะครับใช่
แล้วราวจับเหรอครับพี่
ราวจับนี่ก็เป็นงานสั่งผลิตนะครับเป็นราว modern นะครับพิเศษนะครับใช่อันนี้เป็นเหล็กตันนะครับไม่ใช่เหล็กกล่องนะครับนี่เหล็กตัน
มา นี่คุณผู้ชม
ครับ
สวยมากมีการฉาบ skim อิฐคิวบิก
ใช่ครับ
คือราคานี้ถามนิดนึงพี่รวมผ้าม่านรวมมุ้งไหมพี่
ราคานี้รวมหมดนะครับรวมหมด
รวมหมดแล้วคุณผู้ชม
ใช่ครับใช่
ได้ผ้าม่านใหญ่ๆแบบนี้นะฮะแล้วก็ไฟ chandelier สวยมาก
ใช่ครับใช่
พร้อมกับฝ้าหลุมหลบนอกด้านบน
ใช่ครับ
โอ้โหคุณผู้ชม
นี่ราวบันไดก็ท็อปมือจับแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับนี่จับเต็มมือนะครับเดินขึ้นมาได้เลยครับแบบนี้เลย
เดินขึ้นมาปุ๊บด้านบนจะมีกี่ห้องครับพี่หมู
ใช่ ด้านบนก็เป็นประกอบไปด้วย1ห้องนอน2ห้องนอนแล้วก็3ห้องนอนนะครับทั้งหมดบ้านหลังนี้ก็4ห้องนอนนะครับใช่
ตรงนี้จะเป็นโซนไหว้พระนะครับแล้วก็มีหน้าต่างหนึ่งบาน
อันนี้ครับผม ใช่ครับถูกต้องครับ
คุณผู้ชมออกแบบได้ดีนะมีโซนไหว้พระแล้วก็โซนด้านนี้พี่หมู
ครับผม
ด้านนี้คือเป็นโซนอะไรครับพี่
อันนี้เป็นมุมห้องแต่งตัวนะครับจะเป็นห้องโซนห้องน้ำรวมนะครับแล้วก็จะเป็นมุมแต่งตัวนะครับใช่ครับอนาคตลูกค้าก็จะเอาราวผ้าตู้ผ้าโต๊ะแต่งตัวไว้ตรงนี้แหละครับโดยประมาณ
ด้านล่างมี3ห้องน้ำด้านบนมี1ห้องน้ำพี่หมูพาชมห้องน้ำหน่อยครับพี่
ใช่ครับ เชิญครับเชิญครับมาดูครับผม
เข้าไปปุ๊บคุณผู้ชมจะเจอกระจกบานใหญ่เลยนะโอ้โห
อ่า
นะครับหลังจากนั้นพี่หมูพาชมโซนเปียกหน่อยครับ
ได้ครับได้ครับนี่มาดูได้เลยครับโซนเปียกก็จะเป็นชั้นวางของแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ เป็นงานตกแต่งแบบนี้นะครับวันนี้ลูกค้าก็เริ่มเข้าอยู่แล้วนะครับ
นี่มีชักโครก one piece นะครับพร้อมกับอ่าง
<laughs> ครับสักโควันพีนะครับ อ่างแบบนี้นะครับ
นะครับอ่างเคาน์เตอร์แล้วก็กระจกบานใหญ่
ใช่ครับใช่ครับ
ประตูสวยทุกห้องคุณผู้ชมหลังจากนั้นผมจะพามาชมกันต่อนะครับตรงนี้เป็นห้องนอนใช่ไหมครับพี่หมู
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นห้องนอนครับ
นี่พี่หมู
อันนี้เป็นห้องนอนครับผมเปิดได้เลยครับโชว์นะเปิด
ผมขออนุญาตเปิดนำ เปิดมาปุ๊บคุณผู้ชม
ครับผม
นี่ฮะพี่เจ้าของบ้านเขาเอาเฟอร์ลงแล้วไม่ว่าจะเป็นเตียงนอนตู้เสื้อผ้าทุกอย่าง
ใช่ ครับ ใช่ครับ
หน้าต่างให้3บานยังสีพี่หมูให้เป็นของยี่ห้ออะไรพี่
สีเป็น TOA ครับเกรด10 ปีหมดเลยครับ
โอ้โห
ใช่
คุณผู้ชมสีให้เป็น TOA แล้วห้องนี้ก็เป็นสีเทา
ใช่ครับ
นะครับนี่ฮะสวยมากๆมีการรับประกันไหมครับพี่
โครงสร้างถ้าต่อเข็มตามหลักวิศวกรรมเราดูแลได้10 ปีนะครับแล้วก็ถ้าเป็นงานสถาปัตย์แตกร้าวเนี่ย1 ปี2 ปีหมดครับใช่
คุณผู้ชมห้องนอนนี้นะครับเป็นห้องนอนที่มีระเบียงใช่ไหมครับพี่หมู
ใช่ครับห้องนอนนี้ก็เป็นห้องนอนที่3ครับมีระเบียงนะครับครับนี่
คุณผู้ชมผมชอบนะไอเดียที่ช่างหมูออกให้กับเจ้าของบ้านห้องนอนคือไม่ต้องมีไฟตรงหัวนอนมันจะแสบตาใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับ
พี่หมูก็เลยเลือกนะครับทำไฟมาแบบนี้
ใช่ครับจริงๆต้องบอกว่าเป็นความต้องการของลูกค้าโดยตรงเลยครับใช่
โอ้โหคุณผู้ชมดูดิสวยมากห้องนอนนี่คือใหญ่มากนะครับแล้วทางด้านนี้เป็นอะไรครับพี่
ครับผม อันนี้เป็นระเบียงออกด้านนอกนะครับด้านหน้าจะมีระเบียงนะครับ
นี่คุณผู้ชม
ระบายอากาศได้ออกมา นี่ครับ
ราคานี้ได้มุ้งจีบด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับ
นี่ฮะอ่ะนะครับโอ้โหสวยมากคุณผู้ชมระเบียงพี่เจ้าของบ้านเขาตกแต่งอันนี้คือคงไม่รวมหรอกมั้งคุณผู้ชมใช่ไหม
ใช่ไม่รวมครับไม่รวมอันนี้ต้นไม้แขวนครับใช่
นี่สวยมาก ก็คือเราชมวิวแบบนี้เลย
ใช่ครับใช่
นะครับก็จะเป็นวิวเมืองนะคุณผู้ชมนะหลังจากนั้นด้านบนพี่หมูคือเขาเรียกว่าอะไรพี่
ใช่ครับ ครับ อันนี้เป็นไฟ panel ครับก็มีไฟระเบียงครับโดยประมาณ
แต่ทาสีอันนี้ฝ้าคือทาเป็นสีแบบเทา
ใช่ครับ ทาสีบ้านเลยครับโดยประมาณครับ
และที่สำคัญนะครับมีรางน้ำฝนเหรอพี่
มีรางน้ำฝนครับรางน้ำฝน
คุณผู้ชมเดินรางน้ำฝนรอบหมดราคานี้รวมรางน้ำฝนไหมพี่
ใช่ครับ รวมครับผม
โอ้ยคุณผู้ชม
ตามมาได้เลยครับ
4,250,000 บาท
ครับผม
มาห้องนี้เป็นอีกหนึ่งห้อง signature
ครับ
ประตูนะครับเป็น digital door lock คุณผู้ชมนี่เห็นไหมฮะนี่ปุ๊บเขาจะมีตัวเลขนะครับเนี่ยพรีเมียมหรูขึ้นมาเลยนะครับอย่างที่บอกฮะโครงสร้างหลังนี้ก็หรูแล้วนะครับสร้างถูกหลักวิศวกรรมแล้วก็ราคาผมบอกเลยคุณผู้ชมสบายอ่ะนะฮะช่างไม่ต้องทิ้งงานเปิดเข้ามาพี่หมู
อ่า อ่า มาเลยครับ
สวยมากพี่
อ่าครับผม
นะครับเข้ามาเหมือนเดิมอันนี้ห้องนอนพี่เจ้าของบ้านคือจะไม่มีไฟแยงตา
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็บิวคือเกือบทั้งห้องเลย
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับมีไฟเตียง
หัวเตียงครับ
หัวเตียงแล้วก็ตรงนี้เป็นงานบิวนะคุณผู้ชม
ครับ ใช่ครับในงานบิวหมด
สวยๆแบบนี้คือของพี่หมูมีทีมงานให้ครบจบ
ใช่ครับ ถูกต้องครับถูกต้อง
นะครับกระเบื้องทุกๆห้องคุณผู้ชมเป็นกระเบื้องไซส์กรานิโต้60x60 นะครับต่อมางานตู้พวกนี้ก็คือเราบิวให้หมดเลย
ใช่บิวนี่บิวหมดเลยครับนี่
นะครับแล้วก็นะครับผ้าม่านทุกอย่างมีให้หมด
ผ้าม่านครับใช่ ใช่ครับ
สวยมากคุณผู้ชมดูดิห้องนี้ยังมีระเบียงออกไปด้านนอก
ใช่ครับใช่
พี่หมูพาผมไปชมหน่อยพี่
เชิญครับเชิญครับไปดูได้ครับผม
นี่ครับคุณผู้ชมมีมุ้งจีบนะครับแทบทุกประตูที่เป็นประตูออกไปทางระเบียงนะฮะ
ใช่ครับ
ออกมาเป็นราวการตกสไตล์แบบ modern
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับแล้วผมชอบด้านบนนี้เขาเรียกว่าอะไรพี่โค้งๆแบบนี้
อันนี้เป็นงานพวกงานโค้งครับพวกงาน luxury ครับพวกงานบัวครับใช่
งาน เนี่ยคุณผู้ชม
ครับ
งานบัวงาน luxury สวยๆแบบนี้
ครับ
พี่หมู สร้างบ้านกับพี่หมูเนี่ยพี่หมูรับสร้างที่ไหนบ้างครับ
หลักๆเราอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลครับต่างจังหวัดจองคิวสร้างครับผม
ก็คือเรารับสร้างภาคต่างจังหวัดด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับใครที่สนใจต้องจองคิวงานนานไหมพี่
จริงๆก็ตอนนี้ก็มีคิวช่วงปีใหม่หมดเลยครับใช่หลังปีใหม่ไปแล้วก็มีครับใช่ครับ
แล้วแบบบ้านนะครับพี่หมู
แบบบ้านเราทางเราก็ออกแบบให้ลูกค้าหรือแบบกรณีแบบหลังนี้ก็ได้ครับลูกค้าก็ทำแบบจากที่อื่นมาแล้วถ้าค่าการก่อสร้างเนี่ยไว้ใจเราก็ให้ทางเราสร้างได้ครับ
ก็คือของพี่หมูออกแบบบ้านฟรี
ใช่ครับ
นะครับนี่ฮะคุณผู้ชมใครที่สนใจพี่หมูขอเบอร์หน่อยฮะ
ครับ066ครับ128ครับ9595ครับผม
ใครกำลังมองหาช่างงานดีมีคุณภาพไม่ทิ้งงานนะครับบูมเอ๋รีวิวบ้านการันตีเลยหมูหวานไซโคนะฮะ
ขอบคุณมากครับ
สามารถไปติดตามได้ที่ช่องทางไหนพี่
เฟซบุ๊กส่วนตัวเลยครับหมูหวานไซโคเลยครับพิมพ์เข้าไปในบ้านเขียวบ้านฟ้าได้เลยครับผม
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ